เข้ามาที่ YouTube นะครับ ค้นหาอุดรรถบ้านสวยและถูกทุกคัน นะครับ ขึ้นหน้า channel นี้มาครับ กดติดตาม นะครับ กดกระดิ่งและเลือกทั้งหมดนะครับ ท่านก็จะไม่พลาดรถสวยๆจากเรานะครับผม สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับ มาพบกันอีกครั้งนะครับ กับอุดรรถบ้านครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามในทุกช่องทางเลย ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับ YouTube และ Line Application ครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านอย่างสูงเลยนะครับ เราจะนำรถดีๆ คุณภาพขับๆแน่นๆล้นๆนะครับ มานำเสนอกับทุกท่านนะครับ รับรองเลยครับรถรถของเรานะฮะการันตีสภาพดีทุกคันอย่างแน่นอนนะครับผม โอเคครับมาเลยครับ วันนี้นะครับ มาพบกับซิตี้คาร์คุณภาพเลยนะครับ รถที่ขับดียอดเยี่ยมนะครับ ราคาเบาๆถูกๆเลยครับ รถคันนี้ครับ สภาพสดๆใหม่ๆครับผม นะฮะราคาเบาๆเลยครับ เป็นรถยนต์ Chevrolet Sonic ครับ หนึ่งจุดสี่ แอล ที นะครับ คันนี้รถบ้านแท้ๆเลยนะครับ ของอุดรธานีเรานี่เองครับผม รถมือเดียวมือแรกออกห้างเลยนะครับ สวยงามสดใสปิ๊งๆเลยครับ สภาพสดๆใหม่ๆครับ หนึ่งจุดสี่ แอล ที ครับ นี่ครับผม หนึ่งจุดสี่ แอล ที ไฟธงไฟท้ายสวยครับ นะฮะ ตัวนี้ตัว top option full option เลยนะครับ แอร์แบ็กคู่เบรก เอ บี เอส พวงมาลัย multifunction นะครับ เกียร์ออโต้ครับผม รถสวยงามมากเลยครับ เดิมบางทุกจุดนะครับ บอดี้รับรองรับประกันสภาพครับ ไม่มีชนอย่างแน่นอนนะครับ มีชนยินดีรับคืนเลยครับ สภาพสวยๆเลยครับผม รถบ้านอุดรเราแท้ๆนะฮะ ชมเลยนะครับ ผิวพรรณสวยนะครับ สีสันสวยเลยครับ รถเดิมๆใสๆเลยครับผม ล้อแม็กมาคู่ตัวเลยนะครับ นี่ครับ ยางมิชลินนะครับผม ปี สองพันสิบเจ็ด ครับ ดอกยังเยอะหนาเลยนะครับ ดอกเต็มเลยนะฮะ นี่ครับ รถใช้งานไม่หนักเลยนะครับ วิ่งน้อยด้วยครับ รถคันนี้ สภาพสวยมากครับ รถพร้อมใช้เลยครับ ไม่ต้องซ่อมแม้แต่บาทเดียวเลยครับ เครื่องเกียร์ช่วงล่างยอดเยี่ยมเลยนะฮะ ชมสภาพเลยนะฮะ สวยงามมากเลยครับผม โอเคครับ ไปชมกันต่อเลยครับ มาชมสภาพภายในกันเลยนะครับ ภายในสวยสดใสมากเลยครับผม สภาพสดๆใหม่ๆเลยนะครับ นี่ครับ ชมเลยนะครับ สภาพสวยๆเลยครับผม คันนี้นะครับ เลขไมล์ครับผมวิ่งมาเพียง หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลเองนะครับ ว้าวๆเลยนะครับ รถใช้งานมาไม่เยอะเลยนะครับ และเข้าศูนย์ตลอดด้วยนะครับ บอกได้เลยครับคันนี้ครับ นี่ครับตัว แอล ที ตัวนี้จะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ นะฮะ แอร์แบ็กคู่เบรก เอ บี เอส ครับ สวยงามมากเลยนะครับ ชมเลยครับ เบาะนี่ใสๆเลยครับ สวยงามเลยครับ สภาพเบาะครับ เดิมๆเลยครับผม สวยเลยนะครับ สภาพยอดเยี่ยมมากเลยนะครับ คอนโซลคอนโซลไม่มีโทรมเลย ไม่มีแตกหักนะฮะ วิทยุนี่ผมเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ เชื่อมต่อโทรศัพท์ผมฟังเพลงจากบลูทูธได้เลยครับ ให้มาครบถ้วนเลยนะครับผมสภาพสวยๆเลยนะฮะ คันนี้รับรองเลยครับ สะอาดสะอ้านครับ โอเคครับ ไปชมกันต่อเลยครับ ประตูนี่ปิดเปิดนี่กระชับปึ๊บปึ๊บเลยนะฮะ หนักแน่นนะครับ แตกต่างกับพวกซิตี้คาร์รถเล็กแบรนด์อื่นเลยนะครับ หนักแน่นกว่าอย่างชัดเจนเลยนะฮะ ชมได้เลยครับผม กุญแจรีโมทมาพร้อมเลยนะครับ นี่พวงมาลัย multifunction นะครับ ผมเพิ่มเสียงนะฮะเนี่ย แอร์เย็นเพลงเพราะครับ ผมลดเสียงลงนิดนึงนะฮะ นี่ครับ เบาะภายนงภายในสวยงามครับผม ชมได้แบบชัดๆเลยนะครับ งดงามนะฮะ สภาพดีมากครับ รถเดิมๆเลยครับ ใสๆฮะ เบาะหลัง เบาะทุกตัวนี่ยังเด้งดีอยู่เลยนะครับ ไม่มียุบเลยนะฮะ เบาะแน่นๆเลยนะครับ รับรองครับ สวยงามครับผม โอเคครับ ไปชมกันต่อเลยครับ เนี่ยปิดเปิดประตูนี่มันแน่นได้ใจผมจริงๆเลยนะฮะ กระชับแน่นมากเลยนะครับ นี่แอร์แบ็กฝั่งซ้ายนะครับ แอร์แบ็กคู่ครับผม เดี๋ยวผมเปิดให้ดู สมุดคู่มือ book service นะครับ ดูแลมาอย่างดีครับ ครบถ้วนทุกอย่างทุกประการเลยนะฮะ รถเข้าศูนย์ทุกระยะจริงๆครับคันนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับดูชัดๆได้เลยนะฮะ นี่ฮะเข้าศูนย์ทุกระยะเลยครับ ทุกเลขไมล์เลยครับผม ชมได้เลยนะฮะ ประวัติครบถ้วนเลยครับ เข้าล่าสุดนี่ ยี่สิบหก ธันวานะครับ ช่วงคริสต์มาสที่ผ่านมานะครับ นี่ฮะ ใบถ่ายน้ำมันเครื่องจากศูนย์นี่อยู่ครบถ้วนเลยฮะ นี่ครับผม เพิ่งถ่ายมาพันกิโลเองนะครับเนี่ย โอ้แล้ว เป็นอีกหมื่นห้าเป็นสเปคหมื่นห้าพันกิโลครับ นะฮะ ใช้ไปเลยครับ ยาวๆครับ หมื่นห้าพันกิโลค่อยว่ากันนะครับ ใช้ได้เลยครับผมภายในสภาพสวยๆครับ ชมต่อเลยครับ สวยๆครับ เบาะเบอะงดงามมากเลยนะครับ สภาพเยี่ยมเลยนะฮะแบบนี้ครับ อุดรรถบ้านเรารายงานชัดเจนนะครับ พยายามถ่ายให้ทุกท่านได้ชมแบบละเอียดละเอียดนะครับ ทุกซอกทุกมุมนะฮะ ประกอบการตัดสินใจนะครับ เบาะสวยครับ สภาพดีมากเลยครับ รับรองเลยครับ สวยงามมากครับผม โอเคครับ ชมกันต่อเลยครับ เปิดห้องท้ายกันเลยครับ นี่ครับสวิตช์เปิดอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ฮะอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ เปิดยกขึ้นเลยครับ รถสวยงามหน้าหลังเดิมๆหมดเลยครับ เดิมหมดจดทั้งคันครับรับประกันสภาพครับ ไม่มีชนล้านเปอร์เซ็นต์ครับมีชนยินดีรับคืนเลยครับ ทุกสันทุกขอบทุกซอกทุกมุมครับเดิมหมดจดครับผม ชมได้เลยครับ สวยงามครับผม ห้องถงห้องท้ายสะอาดสะอ้านครับ น่าใช้มากเลยครับรถราคาถูกๆราคาเบาๆครับ ยางอะไหล่อะไรพร้อมสับครับผม รถใช้น้ำมันล้วนๆเลยนะครับไม่เคยติดแก๊สนะครับ สุดยอดเลยครับ สวยงามสะอาดสะอ้านครับ โอเคครับไปชมกันต่อเลยครับ ภาษีนะครับ เดือนตุลาคมปลายปีเลยนะครับผม ใช้ไปเลยครับยาวๆครับผม มาชมหน้าตากันเลยครับ หน้าตาหล่อๆเลยครับผม ไฟหน้าไฟตาไฟตัดหมอก ใสปิ๊งคมกริบเลยนะครับหล่อเหลามากครับผม นี่ครับห้องเครื่องสวยงามทุกจุดทุกสิ่งอย่างครับ รถสภาพเดิมๆครับไม่มีชนล้านเปอร์เซ็นต์นะฮะมีชนดีๆรับคืนเลยนะฮะ ดูเลยครับ สติ๊กเกอร์เพจอยู่ครบทุกจุดครับผม ห้องเครื่องสวยๆเดิมๆฮะ ทุกสันทุกขอบทุกซอกทุกมุมเดิมหมดครับรับประกันนะฮะ สุดยอดเลยครับสวยๆเลยครับ รถคันนี้ดูแลดีด้วยครับเข้าศูนย์ตลอดเลยฮะ ฝากระโปรงอะไรเดิมหมดจดทุกอย่างครับผม เครื่องยนต์ครับ หนึ่งพันสี่ร้อย ซีซี Ecotec นะครับ ฟังเสียงได้เลยครับ เสียงเพราะเดินเพราะนุ่มเงียบดีมากเลยครับ พัดลมไฟฟ้า ระบบแอร์คอมแอร์ตัดต่อทุกอย่างปกติหมดครับ เครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่างสภาพ พร้อมใช้สุดๆเลยครับ รถดูแลมาเป็นอย่างดีครับ เข้าศูนย์ตรวจเช็คศูนย์ทุกระยะเลยครับ ดูแลมาดีมากๆเลยครับ เจ้าของทนุถนอมนะครับ ใช้งานมาไม่หนักเลยครับ รถสวยใสเดิมๆทุกจุดเลยครับผม สวยๆเลยครับ รถคันนี้สภาพพร้อมใช้เลยนะครับ ไม่ต้องซ่อมแม้แต่บาทเดียวเลยครับ ทุกอย่างทุกประการครับ ระบบไฟฟ้าสมบูรณ์ เครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่าง สมบูรณ์หมดครับ ขับดีมากๆเลยครับ เป็นรถเล็ก รถซิตี้คาร์ที่ขับดียอดเยี่ยมครับ สมรรถนะสูงเลยครับ ใครท่านใดได้ลองขับแล้วจะรู้เลยครับ มันแน่นมันกระชับนะฮะ มันขับสนุกครับ ขับขี่มั่นใจมากครับ ในราคาเบาๆ ราคาถูกๆเลยนะครับ รถคันนี้ครับ ได้ตัว แอล ที ด้วยครับ แอร์แบ็กคู่ เอ บี เอส พวงมาลัย multifunction นะครับ ล้อแม็กพร้อมสับเลยครับ รถสวยๆนะฮะ คันนี้ครับ เอาไปใช้งานได้เลยครับ ท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อมาตามหมายเลขด้านล่างได้เลยครับ เรามีบริการขับส่งทั่วไทยเช่นเดิมครับผม ท่านใดมองหารถที่ดูแลง่ายนะครับ ประหยัดน้ำมันนะครับ เติม อี ยี่สิบ ได้ครับ ในราคาเบาๆครับ คันนี้แนะนำเลยครับ ไม่ควรพลาดเลยนะครับ โอเคครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ เข้ามาที่ YouTube นะครับ ค้นหาอุดรรถบ้านสวยและถูกทุกคันนะครับ ขึ้นหน้า channel นี้มาครับ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งและเลือกทั้งหมดนะครับ ท่านก็จะไม่พลาดรถสวยๆจากเรานะครับผม สำหรับช่องทาง Facebook นะครับ กดค้นหารูปแว่นขยายนะครับ ใส่ข้อความอุดรรถบ้านสวยและถูกทุกคันนะครับ กดปุ่มไลค์นะครับ เพียงเท่านี้ครับผม